ชินวัฒน์เบิกฟ้านะครับ บวกพ่อใหญ่สวงพร้อม ชินวัฒน์เบิกฟ้า บวกพ่อใหญ่สวง เบิกฟ้า เข้าพระอาทิตย์ซ้ำ มุม ไป ยิงเข้าพระอาทิตย์แล้ว โอ้ ถืกพระอาทิตย์งอกลับเลยบัดนี้ ฮ้อนโพด ฮ้อนโพด งอกลับ ไปทางพุ้นฮ้อนโพด ถอยกลับลงมา ถอยก่อนกล้อง เฮาก็ถอยคือกัน โอ้ เกือบหงายหลัง แนมขึ้นพระอาทิตย์เกือบหงายหลัง หาหม่องเยี่ยวกันนะ หาหม่องเยี่ยวคือมีแต่คน หันไปทางใดก็ได้ ลมดีนะครับมื้อนี้ 100 ผ่านไป โอ้ เลี่ยงดับเลี่ยงนับอยู่ เห็นแล้วก็แท้ บังอยู่หลังเมฆนี่นะครับ เมฆต่ำหลายนะมื้อนี้ ฉันเพลแล้วพระเพิ่นก็สิย่างเข้ามานะครับ ทางเพิ่นแผ่พุ้นนะ เข้าฮ่มก่อน บ่นับเป็นคิวนะครับ บั้งนี้บั้งแรก โอ้ นี่ดิ ลากควันลงมา ลากควันลงมานะครับ นี่ อยู่นี่ ลากควันลงมาอยู่ 170 ผ่านไปนะครับ บนฟ้า ชินวัฒรเบิกฟ้า บังเมฆแล้วมุม บังเมฆนะครับ เมฆต่ำกำลังมานี่ อันนี้ในคิวนี่นับเป็นบั้งแรกนะครับ มาบักจอนบั้งแรกนะบ่นับ บ่อยู่ในคิว เหลืองหางขาวกำลังลากขึ้นนะครับ 210 วิผ่านไปนะครับ ชินวัฒรเบิกฟ้า มันหลุดออกใต้ก้อนเมฆ เดี๋ยวถ้าให้หลุดออกจากเมฆก่อนนะครับ เมฆโตนๆ เลยก่อน ใต้ก้อนเสียละ ใต้ก้อนนี่เพิ่นสิเบิ่งอยู่หลังฐานนะครับ กรรมการเพิ่นสิอยู่หลังฐาน อยู่คนละมุม เหนือหัวปลาขาวโตโน่ ใส่ละ คือบ่เห็น หางเสียบแล้ว ฮอดดินละ ฮอดดินละ 290 เข้าเมฆบ่เห็นเลยเมื่อกี้นี่ หางเสียบนะครับ โอ้ หกนะครับ 290 นะครับ ชินวัฒรเบิกฟ้า
ที่ใหญ่เติบ มี 443 บ่ครับ